เพียง 2 วันหลังเหตุการณ์ ตำรวจจับกุมชายวัย 26 ปี ชื่อ Jose Antonio Ibarra ผู้อพยพจากเวเนซุเอลาที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย หลักฐานจาก DNA ใต้เล็บของ Laken และเส้นผมของเธอบนเสื้อแจ็คเก็ตของเขาในถังขยะ ชี้ชัดว่าชายคนนี้คือคนร้าย เขาอาศัยอยู่เพียง1ไมล์จากที่เกิดเหตุ และเคยถูกจับหลายครั้ง ทั้งข้อหาลักทรัพย์ ขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ แต่ทุกครั้งเขาถูกปล่อยตัวกลับมา เมื่อข่าวออกแพร่ออกไป คนทั่วอเมริกาโกรธแค้น ไม่ใช่แค่เพราะ Laken เสียชีวิต แต่เพราะชายคนนี้ไม่ควรได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก สื่อพาดหัวว่า Crime of Opportunity that Shook America ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวในที่สาธารณะว่า ไม่มีหญิงสาวคนไหนสมควรต้องตาย เพราะระบบกฎหมายที่ล้มเหลว ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2024 Jose Ibarra ถูกศาลตัดสินมีความผิดทุกข้อหา รวมถึงฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ลักพาตัว ทำร้ายร่างกายรุนแรง และพยายามล่วงละเมิดทางเพศ ศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่ให้มีการประกันหรือปล่อยตัว แม่ของ Laken กล่าวในศาลด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ลูกสาวของฉันเป็นคนที่มีหัวใจงดงาม แต่ระบบกฎหมายนี้กลับปล่อยให้สัตว์ร้ายเดินอยู่ข้างเธอ ในเดือนมีนาคม 2024 สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ผ่านร่างกฎหมายที่ชื่อว่า The Laken Riley Act เพื่อรำลึกถึงเธอ กฎหมายนี้กำหนดให้ ผู้ที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย และถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ หรือทำร้ายร่างกาย ต้องถูกกักขังโดยไอซ์ทันที ไม่สามารถปล่อยชั่วคราวได้ ในปี 2025 กฎหมายนี้ผ่านวุฒิสภา และกลายเป็นกฎหมายฉบับแรกที่ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามในสมัยที่สอง ครอบครัวของ Laken ตั้งมูลนิธิ The Laken Hope Foundation เพื่อสนับสนุนความปลอดภัยของผู้หญิง และนักศึกษาพยาบาลทั่วประเทศ
ลูกสาวฉันอยากช่วยชีวิตคนอื่น และตอนนี้ ชื่อของเธอก็ยังช่วยชีวิตคนต่อไป นี่คือคำพูดของแม่ Laken Riley